ข่าวดี แปด มกราคมนี้ แจกเงินเยียวยาอีกคนละ หนึ่งพัน บาท สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีการอนุมัติแล้วนะคะ แจกเงินเยียวยาให้อีกคนละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ใครที่จะได้บ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนรับฟังนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ใครที่ติดตาม TikTok ของคุณอนุวัฒน์อยู่ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่ TikTok ของคุณอนุวัฒน์นะคะ เขาบอกว่าจะมีการแจกเงินนะคะ ในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะคะ โดยออกมาบอกนะคะว่าตารางการแจกเงินของคนพิการนะคะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งจะได้รับคนละ หนึ่งพัน บาทเลยนะคะ สำหรับผู้พิการที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะ หรือน้อยกว่า สิบแปด ปีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงของคุณอนุวัฒน์กันนะคะว่าแจกเงินค่าอะไรบ้างนะคะ วันที่เท่าไหร่บ้าง ทุกคนสามารถแคปหน้าจอไว้เลยนะคะว่าเงินจะเข้าในวันไหนช่วงไหนของเดือนตุลาคมจนถึงกันยายน หกสี่ กันเลยนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
มีปากกากันไหมครับ ผมได้ตารางการจ่ายเงินให้กับผู้พิการมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเดือนธันวาคมจดนะครับ ธันวาคมเงินจะโอนให้วันที่เก้าธันวานะครับ มกราปีหกสี่โอนให้วันที่ศุกร์ที่แปดมกรากุมภาพันธ์ปีหกสี่โอนให้สิบกุมภานะครับ มีนาคมหกสี่โอนให้สิบมีนาคม เมษายนหกสี่โอนให้เก้าเมษายน พฤษภาคมหกสี่โอนให้สิบพฤษภาคม มิถุนายนหกสี่โอนให้สิบมิถุนายน กรกฎาคมหกสี่โอนให้ศุกร์ที่เก้ากรกฎาคม สิงหาคมหกสี่โอนให้วันที่สิบสิงหาคม และกันยายนหกสี่โอนให้วันศุกร์ที่สิบกันยายน นี่คือตารางการจ่ายเงินเบี้ยให้กับคนพิการ ส่วนเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกให้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากจดแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกันมากๆเลยนะคะ ในการแจกเงินนะคะ คนพิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ คนละ หนึ่งพัน บาทกันเลยนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้ด้วยนะคะ เขาก็จะโอนเข้าบัญชีโดยตรงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อายุมากกว่า สิบแปด ปีนะคะ เป็นบุคคลที่พิการ มีบัตรคนพิการนะคะ ก็จะโอนเหมือนกัน ในวันที่เก้านี้นะคะ คนละแปดร้อยบาทนะคะ และอีกสองร้อยบาทนะคะ จะได้ในบัตรคนจนนะคะ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนพิการและมีบัตรคนจนนะคะ และผู้พิการที่ไม่มีบัตรคนจนก็จะได้แปดร้อยบาทเท่าเดิมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะว่าจะได้เงินในเดือนไหนของปีหกสี่กันบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ